เรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมณรงค์ รัสมีสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตหนองจอกขอขอบคุณท่านประธานนะครับที่ให้โอกาสผมเริ่มใหม่เนื่องจากเมื่อสักครู่ติดขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับขออนุญาตเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับว่าเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ย มีเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายเกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมไปค่อนข้างจะเยอะมากแล้วนะครับแต่สิ่งที่ผมสนใจอยากจะชี้ให้ท่านประธานเห็นมากที่สุดนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดฝอยนะครับการที่ นโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่าน ที่ท่านมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดฝอยเนี่ยนะครับผมถือว่าเป็นนโยบายที่ ถูกใจของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพตะวันออกเนื่องจากว่าเราจะเห็นได้ว่ากรุงเทพตะวันออกนั้นนะครับเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราไปดูใน พื้นที่ 3-4 เขตในกรุงเทพมหานคร500 กว่าตารางกิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีที่ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับได้ แถลงต่อสภาเกี่ยวเรื่องของงบประมาณเส้นเลือดฝอยประมาณ 13,340.97 ล้านบาทนะครับครอบคลุมถึง 50 เขต เราก็จะได้รับงบประมาณตัวนี้นะครับเกี่ยวเรื่องของการปรับปรุงถนนตอกซอกซอยปรับปรุงลานกีฬาสวนสาธารณะนะครับไฟส่องสว่างนะครับระบบระบายน้ำคูคลองรวมถึงการปรับปรุงโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กอ่อนก่อนวัยเรียนถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีปีหนึ่งนะครับที่ ชาวกรุงเทพมหานครนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งศูนย์เด็กอ่อนก่อนวัยเรียนทั้งกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับน่าจะมีงบประมาณเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดฝอยเนี่ยเข้าไปเยียวยาปรับปรุงนะครับที่ผมต้องชื่นชมท่านผู้ว่านั่นก็คือว่า จะเห็นได้ว่า10 กว่าปีที่ผ่านมาเราไม่เคยได้รับเกี่ยวเรื่องของงบประมาณตัวนี้ ก่อนที่ทาง สมาชิกสภากรุงเทพมหานครจะได้รับการเลือกตั้งไปเราจะเห็นได้ว่า งบประมาณ ที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง นะครับเขตหนึ่งประมาณไม่ถึง10 ล้านนะครับแต่ว่าในขณะนี้เนี่ยไปค่อนข้างจะเยอะมาก เพราะนั้นแล้วผมขออนุญาตเปิดสไลด์สักนิดนึงนะครับเพื่อที่ให้เห็นภาพขออนุญาตท่านประธานด้วยนะครับ โอเคอันนี้ก็คือเป็นสไลด์ที่ผมได้พูดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีในเรื่องของ การที่ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ ดำเนินการเส้นเลือดฝอยนะครับขอต่อไปเลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่ากรุงเทพมหานครนั้นมีพื้นที่ 1,500 กว่าตารางกิโลเมตรนะครับแต่ว่าไปหนักใน 4 เขตนะครับมีนบุรีหนองจอกลาดกระบัง เขตคลองสามวานะครับก็ผมรวมๆแล้วประมาณ1 ใน 3 ของกรุงเทพมหานครเพราะนั้นแล้วเมื่อมีพื้นที่มากนะครับการกระจายงบประมาณ ไปสู่เส้นเลือดฝอยนั้นมันก็ต้องมากตามพื้นที่ไปด้วย นะครับ ผมขออนุญาตท่านประธานยกตัวอย่างในพื้นที่เขตหนองจอกขอสไลด์ต่อไปเลยนะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วเพื่อไม่ให้กินเวลาเพื่อนสมาชิก เนื่องจากว่า วันนี้เราต้องมี การพูดคุยกันอีกหลายเส้นทางนะครับ จะเห็นได้ว่าขออนุญาตท่านประธาน ยกตัวอย่างพื้นที่เขตหนองจอกนะครับหนองจอก 236 ตารางกิโลเมตร เป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร นะครับ เราจะเห็นได้ว่า 2-3 ส่วนเนี่ยนะครับ เราจะมีผู้รับผิดชอบดูแล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางหลวงชนบท 2 เส้นทางกรมทางหลวง 2 เส้นทาง สำนักการโยธาที่ดูแลอยู่ประมาณ 13 เส้นทางนะครับ 83 กิโล 83 83,147 เมตร แล้วก็อยู่ในความดูแลของสำนักงานเขตหนองจอกนะครับ 500 เส้นทางนะครับ ความยาวก็ประมาณ 1,000 กิโล นะครับ อันนี้คือพื้นที่เส้นเลือดฝอยในพื้นที่เขตหนองจอก เราจะเห็นได้ว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้เห็นความสำคัญ เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามบ้านเรือนนะครับ ที่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ ท่านได้มีโอกาสเดินออกมาจากประตูรั้วบ้านท่านเนี่ยนะครับ ลูกหลานของท่านที่จะเดินไปโรงเรียนเนี่ยนะครับ ไม่ต้องเอาถุงพลาสติกมาใส่รองเท้า นะครับ เพื่อที่จะเดินไปโรงเรียนเพื่อไม่ให้เปื้อนรองเท้าของเรียน อันนี้ก็ถือว่าเป็นตอบโจทย์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ผมอยากจะ ชวนท่านประธานมาดูพื้นที่เขตหนองจอกสักนิดนึงนะครับ 500 เส้นทาง 1,000 กิโลเมตรเนี่ยนะครับ เมื่อปี 2566 เนี่ยนะครับ เราได้รับงบประมาณประมาณ 24 เส้นทาง 2567 10 เส้นทางรวมแล้วเนี่ยนะครับ ประมาณ 34 เส้นทางเองนะครับ ขอสไลด์ไปเลยครับ สไลด์ที่เป็นเส้นเลือดฝอยเยอะๆครับ เนื่องจากว่าเราอยากจะชี้ ให้ภาพรวมเห็นว่าเส้นเลือดฝอยในกรุงเทพมหานครเนี่ยเยอะ แล้วก็ใน พื้นที่เขตหนองจอกเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมาก เดี๋ยวขอสไลด์ไปที่เส้นเลือดฝอยเลยนะครับ 501 ซอย ครับต่อไปเลยครับ จริงๆแล้วสไลด์มันสามารถจะต่อไปได้อ้อตรงนี้แหละครับ นี่แหละครับที่ผมอยากจะชี้ให้ท่านประธานเห็น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าวันนี้ 34 เส้น แต่ 500 เส้น อันนี้ถือว่าเป็นความล่าช้าแล้วก็งบประมาณค่อนข้างจะน้อยที่ลงไปพื้นที่ เขต หนองจอกนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องการในการที่จะส่งเสริมเพื่อที่จะพื้นที่กว้างก็ได้งบประมาณมากกว่านะครับ ส่วนเราจะเห็นได้ว่าในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครที่เป็นเส้นเลือดฝอยในเรื่องของท่อระบายน้ำอันนี้ก็มีความสำคัญและก็มีความจำเป็น อันนี้เพียงแต่ผมเปิดแล้วก็ยกตัวอย่างให้กับท่านประธานได้เห็นเพื่อที่ให้ฝ่ายบริหารได้ ร่วมกันแก้ปัญหา ขออนุญาตเรียนท่านประธานว่าหนองจอกมีประชากรอยู่ประมาณ 100,000 กว่าคนนะครับ ประมาณ 8 แขวง แล้วก็ มีพี่น้องประชาชนได้ร่วมกัน ดูแลเสนอของหน่วยรับงบประมาณไปในพื้นที่เขตหนองจอกนะครับ ประมาณสักเกือบ 30 เส้นทางนะครับแต่สิ่งที่ทางสำนักงบประมาณได้ประมาณการแล้วก็ได้ พิจารณาเข้าไปอยู่ในร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 นะครับมี อยู่ประมาณ 12 เส้นทางเองนะครับงบประมาณจริงๆแล้วมันน่าจะมีถึงสักประมาณสัก500 ล้านต่อปีแต่ผมไปดูในร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 นะครับดูเฉพาะ ที่ดินและสิ่งก่อสร้างเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณสัก100 กว่าล้านเอง นะครับส่วน รายการที่ไม่ได้รับ ข้อบัญญัติ นะครับไม่ได้รับการพิจารณาเข้าข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยนะครับ13 รายการ ผมเรียนท่านประธานว่า13 รายการที่ไม่ได้รับ พิจารณาเข้าข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเป็นเส้นทางที่มีความสำคัญเป็นเส้นทางที่มีความจำเป็น เป็นเส้นทางที่พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันเสนอนะครับแล้วก็เป็นเส้นทางที่ แจ้งมาใน traffic ผมดูค่อนข้างจะเยอะมากนะครับขอ สดไปที่ไม่ได้รับพิจารณาเข้าข้อบัญญัติงบประมาณเลยครับ ไปเดินต่อไปครับ ไปเลยครับ ถอย เลยไปแล้วครับเลยไปแล้ว นะครับผมเรียนว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนรอความไอ้นี่จากท่านอยู่นะครับถ้าหากว่างบประมาณปี 2568 ผ่านไปแล้ว แล้วก็เส้นทางต่างๆที่ขาดอยู่ประมาณ 13 เส้นทางเนี่ยเราไม่ได้รับงบประมาณ นั่นหมายความว่าต้องรอไปอีก2 ปีกว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับงบประมาณ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ท่านประธานได้เห็น ข้อมูลต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยถือว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญ แต่ถ้าหากว่าการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีผ่านไปแล้ว ต่อไป นะครับ ถ้าหากว่าท่านฝ่ายบริหารเห็นความสำคัญท่านอาจจะ แปลกลับมาให้กับสำนักงานเขตหนองจอกก็ได้นะครับแล้วก็มีนบุรีคลองสามวา ครับเป็นงบแปลของ ฝ่ายบริหารเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการต่อได้แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีโอกาสได้รับเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ พี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตหนองจอกที่ตั้งหน้าตั้งตารออยู่ นะครับจาก500กว่าเส้นทางนะครับปีที่แล้วทำไปแค่ประมาณ80กิโลเองครับจาก 1,000 กิโล นะครับไม่ว่าจะเป็นหนองจอกมีนบุรีและกระบัง คลองสามวาอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญ แต่ว่าลาดกระบังมีรถไฟฟ้าแล้วนะครับมีนบุรีก็มีแล้วแต่เขตหนองจอกยังไม่มีนะครับก็ขอเรียนให้ท่านประธานทราบเดี๋ยวท่านจะลืมไปนะโอเคของท่านมีรถไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ขออนุญาตเรียนว่าการกระจายงบประมาณรายจ่ายประจำปีของฝ่ายบริหารเนี่ยนะครับอยากจะให้กระจายไปพื้นที่ใหญ่น่าจะได้รับงบประมาณที่มากกว่าที่พื้นที่เล็กๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่ งบประมาณ รายจ่ายประจำปีในซอยมิตรไมตรีซอย 6 หน่อยนะครับ กรณี ไปได้ไหมครับ มิตรไมตรีซอย 6โอเคเลยไปแล้วครับ ถอยหลังมาสไลด์โอเคอันนี้นะครับผมอยากจะเรียนให้ท่านประธานเห็นว่า งานโยธาปรับปรุงซอยมิตรไมตรีซอย 6 ท่านประธานเชื่อไหมว่าซอยนี้เนี่ยนะครับ เป็นซอยที่เชื่อมระหว่างมิตรไมตรีไปถนนคูคลอง10คลอง14พี่น้องประชาชนรอเวลามา10กว่าปีครับ จนในขณะเดียวกันปีพ.ศ. 2566 นั้นเราได้ตั้งงบประมาณเข้าไป 59,798,000 บาทเพื่อที่จะปรับปรุงซอยนี้ นะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นมีความรู้สึกว่าดีอกดีใจเป็นอย่างยิ่งแต่ท่านประธานทราบไหมครับว่าสิ่งที่กระบวนการในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างในเรื่องของการ e-bidding ต่างๆมันเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างจะสลับซับซ้อนมาก นะครับงบประมาณ59ล้านตามประมาณการของฝ่ายโยธาสำนักงานเขตหนองจอกนะครับผมขอให้ไปอีกสไลด์หนึ่งครับท่านประธานครับ โอเคสไลด์นี้นะครับผู้ที่ได้รับ การประมูล e-bidding ได้ 46,132,000 บาท ราคาหายไป 13,666,000 บาท เป็นผลดีต่อกรุงเทพมหานครเป็นความโปร่งใส อันนี้ทุกคนก็ชื่นชอบหมดนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราประหยัดงบประมาณไปอย่างยิ่ง แต่ถ้าหากว่าท่านประธานเห็นภาพอีกภาพหนึ่งนะครับ ท่านประธานเห็นภาพป้ายสีเขียวไหมครับ เป็นป้ายสีเขียวที่ ผู้รับเหมาเอาไปติดตั้งไว้ อันนี้ไม่ได้มีการตกแต่งนะครับท่านประธาน เป็นป้ายที่มันเกิดขึ้นเราจะเห็นได้ว่าเริ่มต้นสัญญาตั้งแต่ปีวันที่ 20 ธันวาคม 2566 เรามีการกันเหลื่อมปีของงบประมาณสิ้นสุดสัญญาวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ปัจจุบันท่านประธานทราบไหมว่ามันเป็นยังไงขออีกสไลด์หนึ่งต่อไปเลยครับ นี่สิ้นสุดสัญญาไปแล้วนะครับท่านประธาน สไลด์ต่อไปเลยนะครับ งานเพิ่งจะได้สำเร็จไปประมาณ 40-50% เองครับ ปรับปรุงซอยมิตรไมตรีซอย 6 ครับ เห็นใจพี่น้องประชาชนว่ารอมา10 กว่าปี แล้วก็ดีใจที่ได้รับงบประมาณปี 2566 ณวันนี้เนี่ยภาพถ่ายปัจจุบันนะครับณวันนี้เนี่ยนะครับ สิ้นสุดสัญญาวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผลงานเพิ่งจะได้ 40-50% ท่านประธาน ท่านดูสิครับถนน แล้วก็พี่น้องประชาชนจะต้องรอไปอีกเมื่อไหร่กว่าถนนเส้นนี้จะเสร็จ ทราบจากสำนักงานเขตหนองจอกว่าผู้รับเหมาตอนนี้เนี่ย ไม่ได้ทำงานแล้วนะครับ อันนี้ผมเรียนท่านประธานว่าเราจะแก้ปัญหากันยังไงเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สัญจร แล้วก็เรียนท่านประธานว่าซอยนี้นะครับเป็นซอยที่เชื่อมระหว่างถนนมิตรไมตรีที่สำนักการโยธาด้วยความกรุณานะครับให้งบประมาณไปขยายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มดำเนินการเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับเด็กแล้วก็เยาวชนที่มีโรงเรียนอยู่ตรงนั้นนะหลายโรงมาก นะครับมีเด็กเยาวชนมาเรียนหนังสือประมาณ 7-8,000 คนต่อวันแล้วก็รถติดเราก็เลยทำซอยนี้ขึ้นมาแต่ว่ามันจะทรมานไปอีกสักกี่ปีเพื่อที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับวันนี้ผมขอเรียนฝากท่านประธานไว้ด้วยนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของถนนหนทางนะครับผมขออนุญาตเร็วๆครับไปที่สำนักการศึกษาสักนิดนึงนะครับ การตั้งงบประมาณของสำนักการศึกษาเนี่ยนะครับผมอยากจะให้สอดคล้องกับการจำหน่ายอาคาร นะครับวันนี้มีการจำหน่ายอาคาร บ้านพัก ครูโรงเรียนวัดทรัพย์สโมสร3หลังขออนุญาตที่เอ่ยนามโรงเรียนด้วยนะครับ ซึ่งมีครูอาศัยอยู่8คนนะครับโรงเรียนนี้มีนักเรียนอยู่ไม่ใช่80คนนะครับ780คน มีครูอยู่ประมาณ42คน ครูอาคารเรียนหลังนี้เนี่ยนะครับที่ท่านเห็นเริ่มรื้อถอนเนี่ยนะครับ เป็นอาคารเรียนที่ครูพักอาศัยอยู่ด้วย ท่านประธานเนี่ยนะครับ เราแก้ปัญหาไม่รู้จะแก้ปัญหาบุคลากรทางการศึกษากันยังไง แล้วเมื่อรื้อไปแล้วเนี่ยท่านประธาน ครู8คนเนี่ยต้อง กระสับกระส่ายครับเร่ร่อนครับไปหาบ้านเช่า เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย รื้อไปแล้วครับในขณะนี้ ผมไปเปิดดูในสำนักการศึกษายังไม่มีงบประมาณตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำ อาคารบ้านพักหลังใหม่ยังไม่มีครับ แล้วครูจะต้องทรมานไปเช่าบ้านอยู่อีกเท่าไหร่ในขณะที่เขาอยู่แล้วอันนี้ถือว่าเป็นการ ตั้งงบประมาณที่ไม่สอดคล้องกับการจำหน่ายอาคาร นะครับก็คงขอฝากท่านประธานอีกที่นึงนะครับอยากจะเรียนท่านประธานก็คือโรงเรียนเหมือนกันครับโรงเรียนสามแยกท่าไข่ซึ่งผมก็ได้ประสานงานน่าจะใกล้จะสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมีท่านผู้ปกครองมีคณะกรรมการฐานศึกษา นะครับไปที่โรงเรียนไปร้องกับผมนะครับว่า ท่านสก.รื้อโรงเรียนหนูไปได้ยังไง ผมก็ไปดูในสำนักการศึกษาว่าในขณะที่โรงเรียนเนี่ยอนุมัติรื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านตั้งงบประมาณมาหรือยัง ปรากฏว่ายังไม่มีงบประมาณตั้งเข้ามาแต่รื้อไปแล้ว ผมเข้าไปที่โรงเรียนเจอเด็กแล้วก็เยาวชน เด็กถามผมว่าท่านสก.รื้อโรงเรียนผมแล้วเมื่อไหร่จะสร้าง จึงเป็นที่มาที่ไปในวันนี้ที่เปิดประเด็นตรงนี้ก็เนื่องจากว่าต้องการที่จะให้สำนักการศึกษาทุกสำนักเนี่ยนะครับเวลาท่านจะจำหน่ายทรัพย์สินก่อนที่จะรื้อเนี่ยท่านมีข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเข้าไปก่อสร้างทดแทนหรือยัง ถ้ายังไม่ก่อสร้างทดแทนท่านก็อย่าเพิ่งรื้อก็ได้ เหมือนอย่างกับยานพาหนะเช่นเดียวกันครับ เวลาท่านจะยานพาหนะเก่าๆรถเก่าๆเวลาท่านจะจำหน่ายยานพาหนะท่านก็ต้องซื้อก่อนแล้วก็จำหน่าย มันจะได้สอดคล้องกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากท่านประธานที่เกี่ยวกับเรื่องของการต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายในเรื่องของ ทุกอย่างเพื่อที่ให้มันสอดคล้องกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานไว้ณที่นี้เป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ขอเรียนว่างบประมาณไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดฝอยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสำนักต่างๆเนี่ยนะครับเราอยากจะให้สอดคล้องแล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการที่เห็นถึงความสำคัญและก็ความจำเป็นของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่งขอขอบคุณท่านประธานครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณท่านสก.ณรงค์ รัสมีนะครับ ประเด็นของท่านเป็นประเด็นที่ เกิดขึ้นในหลาย ๆ เขต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรับปรุง ถนนล่าช้านะครับ เขตของผมเองก็โดน แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสพูดนะครับ และเรื่องการยุบสภาพโรงเรียนนะครับ ก็ต้องให้ทางฝ่ายบริหารชี้แจงครับ เรียนเชิญทางฝ่ายบริหารครับ
ในส่วนของเขตหนองจอกนะครับ จากที่ผมดูใน ร่างงบประมาณนะครับ เขตหนองจอกเนี่ย งบประมาณปีพ.ศ. 2567 นะครับ บรรจุอยู่ในตัวร่างแล้วนะครับ 20 รายการนะครับ วงเงินเนี่ยประมาณ 149,196,000 บาทนะครับ ถือว่าเป็นอันดับที่ 6 ของ 50 เขต ก็ถือว่าเยอะนะฮะ อันดับหนึ่งของท่านประธานนะลาดกระบัง นะครับ ส่วนในกรณีส่วนที่ มีรายการแล้วนะครับ จะได้ประสานให้สำนักงานเขตเนี่ยเขา แปรยตินะครับ ให้ท่านต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องของการปรับปรุงถนนมิตรไมตรี 6 เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเชิญทางท่านผู้อำนวยการเขตหัวหน้าฝ่ายโยธามาหารือนะครับ เพื่อเร่งรัดเกี่ยวเรื่องการก่อสร้างเพราะเนื่องจากว่าเป็นงบปี 66 ด้วยนะครับ ถ้าปีนี้นะครับก็ไม่สามารถทำได้เสร็จเนี่ยเงินยอดนี่จะตก นะครับ ก็จะเกิดปัญหาเกี่ยวเรื่องการเบิกจ่าย นะครับทำให้เบิกจ่ายเนี่ยไม่ไปตาม วินัยการเงินการคลังที่เราว่ากันไว้นะครับส่วนเรื่องโรงเรียนนะครับมี2โรง ท่านสานนท์นะครับท่านแจ้งว่า3แยกท่าไข่นะครับมีแบบกับราคาแล้ว วงเงิน29ล้าน ส่วนโรงเรียนวัดทรัพย์เนี่ยนะครับจะใช้แบบมาตรฐานเพราะฉะนั้นสำนักการศึกษาเนี่ยก็น่าจะ แปรยติได้นะครับหลังจากที่ สภาเนี่ยได้เห็นชอบในวาระแรกเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ